ก็เป็นไม่กี่ครั้งที่ พวกเรามาที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติแล้วมาให้กำลังใจ สำนักงานตำรวจแห่งชาติเป็นสถานที่ที่ นักเคลื่อนไหวทางการเมืองไม่ว่ากลุ่มไหนมาบ่อยที่สุด แต่ปกติไม่เคยมาให้กำลังใจเลย ในมือส่วนใหญ่ไม่ได้ถือดอกกุหลาบมาที่ผ่านมา ส่วนใหญ่จะถือเป็นอย่างอื่น ไม่ก้อนหินก็ก้อนอิฐบ้าง แต่รอบนี้เราถือดอกกุหลาบมา เพราะเราเห็นความสำคัญของประเทศชาติ ถ้าพี่น้องย้อนกลับไปปี 2554 มีเหตุปะทะกัน บริเวณชายแดนไทยกัมพูชา แบบครั้งนี้แหละ หลังจากที่ทหารปะทะกันเสร็จ การเจรจาในครั้งนั้นระหว่างไทยกับกัมพูชา บอกว่า ตลอดแนวชายแดน ไม่อยากให้มีทหารถืออาวุธอยู่ ทางไทยนี่แก้เกมถอนกำลังทหาร ศักยภาพหน่วยรบที่ใกล้เคียงทหารมากที่สุดคือตำรวจตระเวนชายแดน หลังจากที่ถอนทหารชุดเขียวลายพรางออก เราก็ส่งตำรวจตระเวนชายแดน ที่ประจำการที่พร้อมรบใกล้เคียงกับทหารนี่ ขึ้นไปบริเวณแนวชายแดนมียุทโธปกรณ์ มีรถหุ้มเกราะ มีปืนคล้ายๆทหารในประจำการขึ้นไปตามแนวชายแดน ดังนั้นการประสานความร่วมมือระหว่างกองทัพที่นำโดยกองทัพบกกองทัพอากาศและกองทัพเรือ สู้รบ กับกัมพูชาทั้งในอดีตและปัจจุบัน ย่อมได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดี จากสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ในรอบนี้ถึงแม้แนวหน้า จะยังไม่ใช่ตำรวจ 100% แต่การดูแลพื้นที่ พี่น้องที่อพยพออกนอกพื้นที่บริเวณแนวชายแดนนั้น คนที่ทำหน้าที่ตรวจตราตรวจการรักษาความสงบให้บ้านเรือนพี่น้องประชาชนคือตำรวจในพื้นที่ทั้งสิ้น ดังนั้นจึงไม่มีความแตกต่างกัน จึงประสานเป็นหนึ่งเป็นเดียวกันระหว่างทหารที่อยู่แนวหน้าตำรวจก็อยู่แนวหน้าเช่นเดียวกัน เพียงแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่อยากจะพูดกับสำนักงานตำรวจแห่งชาติ เรามาที่นี่ก็บ่อยครั้ง มีคนเปรียบเทียบว่าทหารรบด้านหน้ารบกับข้าศึก พี่น้องประชาชนอยู่ในประเทศเป็นแนวหลังต้องรบกับไส้ศึกกัน หลายท่านก็บอกว่ามูลเหตุของการสู้รบครั้งนี้เกิดจากผลประโยชน์ทับซ้อนของคนไม่กี่ตระกูล ตระกูลนั้นพี่น้องก็ทราบกันดีเป็นระบบฮุนซินกันทั้งนั้น ฝ่ายหนึ่งฮุนเซนฝ่ายนี้ชินวัตรรวมกันแล้วก็เป็นฮุนชินกัน เราก็บอกว่า ไส้ศึกภายใน เกิดจากความหย่อนยาน ในการบังคับใช้กฎหมาย ปล่อยให้เขาออกมามีอิทธิพลเหนืออำนาจรัฐ วันนี้มาเตือนไปยังสำนักงานตำรวจแห่งชาติด้วยนอกเหนือจากให้กำลังใจ สำนักงานตำรวจแห่งชาติมีดาบอยู่เล่มหนึ่งตอนนี้ ดาบที่ต้องลงทัณฑ์ ไส้ศึกของประเทศ เราปล่อยให้ทักษิณชินวัตร ออกมาใช้อำนาจเหนือรัฐกลายเป็นผลประโยชน์ทับซ้อนระหว่างประเทศนำมาสู่การสู้รบระหว่างไทยกับกัมพูชาดังนั้นไส้ศึกของประเทศอย่างทักษิณชินวัตร ก็ต้องถูกมาตรการทางกฎหมายจัดการอย่างเร่งด่วนเช่นเดียวกันการทำแบบนี้ก็เท่ากับการสู้ภัยประเทศไปด้วยใช่ไหมครับพี่น้องครับ ตำรวจมีดาบอยู่เล่มหนึ่ง สำนักงานคณะกรรมการแพทยสภา ส่งรายงานการประชุมของแพทยสภาเรื่องกรณีชั้น 14 มาที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติคปท.เคยมายื่นที่นี่บอกว่าให้ ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้เร่งดำเนินการตามกฎหมาย ให้เร่งดำเนินการตามกฎหมายที่ควรจะเป็นตั้งคณะกรรมการขึ้นมาสอบวินัย ข้าราชการตำรวจที่เป็นนายแพทย์หย่อนยานนั้นทั้งสองท่าน โดยเร็วที่สุด ดังนั้นถ้าจะร่วมกันฟันฝ่าอุปสรรคของประเทศเราต้องรบทั้งไส้ศึกและข้าศึกไปพร้อมๆกัน ข้าศึกทหารเขาทำหน้าที่วันนี้มาบอกตำรวจว่าเราจับมือกับประชาชนเพื่อลบไส้ศึกภายในประเทศได้ไหม ระเบิดแนวชายแดนที่วางกันอยู่ทหารเขาก็กู้แต่ระเบิดที่วางประเทศไทย คือระเบิดชั้น 14 คือระเบิดของความไม่เป็นธรรม สำนักงานตำรวจแห่งชาติจับมือกับประชาชนกู้ระเบิดประเทศไทยได้ไหม ระเบิดแห่งความไม่เป็นธรรมทั้งหลาย วันนี้ดาบอยู่ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ วันนี้จึงมาสองแนวหนึ่งให้กำลังใจด้วยสองมาชวนตำรวจจับมือกับประชาชนด้วย ดังนั้นวันที่2 สิงหา พวกเราอยากชวนตำรวจ มาร่วมกัน แสดงพลังกันให้เต็มที่สามัคคีทุกหมู่เรา เราไปเกือบครบ วันก่อนไปกองทัพไทยเมื่อวานไปกองทัพอากาศตอนเช้าไปกองทัพเรือวันนี้มาตำรวจพรุ่งนี้ไปทบ.เพื่อประสานความร่วมมือกันระหว่างหมู่เหล่าทหารตำรวจและประชาชนในการปกป้องอธิปไตยของประเทศ พวกเราเป็นแนวหลัง เป็นแนวหลังที่พร้อมจะปกป้องอธิปไตยเช่นเดียวกัน พอแนวหลังเราจึงมองออกว่าอุปสรรคของประเทศมันคืออะไรบ้าง ประเทศถูกวางกับระเบิดชิ้นใหญ่ด้วยระบอบชินวัตร ดังนั้น วันนี้จึงมาบอกสำนักงานตำรวจแห่งชาติดาบที่ท่านมี ก็รีบปกป้องอธิปไตยของประเทศ เราอาจจะไม่เห็นตำรวจไปถือปืนสู่แนวหน้าแต่ปืนที่ท่านพกอยู่คือกฎหมายที่ท่านต้องรักษา กฎหมายของท่านที่ต้องรักษานั้นเป็นการป้องกันประเทศเป็นอย่างดีเพราะอธิปไตยด้านความมั่นคงอธิปไตยเรื่องความยุติธรรมมันถูกทำลายไปที่โรงพยาบาลตำรวจชั้น 14 นี่เป็นสมรภูมิรบหนึ่งที่ท่านต้องรักษาความมั่นคงของประเทศ สมรภูมิรบแรกที่เกิดขึ้นคือ ประเทศไทยถูกทำลายความยุติธรรมลงที่ชั้น 14 โรงพยาบาลตำรวจ นี่คือสมรภูมิที่คนทั้งประเทศเขามองออกมันกลายเป็นจุดอ่อนของประเทศ มันเกิดศึกภายในและศึกภายนอก ศึกภายนอกทหารรับผิดชอบศึกภายในตำรวจกับประชาชนก็ต้องร่วมมือกันผดุงความยุติธรรมให้ประเทศมันเดินไปให้ได้ วันนี้เอาดอกไม้มามอบให้ เพื่อให้ท่านเดินหน้าเพราะบอกว่าก่อนหน้านี้บอกว่าวันที่ 16 จะมาใหม่แต่รอบนี้มาเตือนก่อนถึงวันที่ 16 สิงหา มาให้กำลังใจก่อนถ้ายังไม่ได้คำตอบที่ดีไอ้ดอกไม้ที่อยู่ในมือรอบหน้าอาจจะเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นก็ได้ ไอ้นี่ไม่ได้ขู่เพราะไม่มีอะไรจะขู่อยู่แล้ว ดังนั้นพี่น้องครับ วันนี้มาเชิญชวนตำรวจร่วมกัน2 สิงหา 2 สิงหาก็ไปร่วมกับพี่น้องนั่นแหละ แสดงพลังกัน2ก็คือดาบในมือของท่านในการพยุงความยุติธรรมจุดอ่อนของประเทศมันเกิดตรงไหนท่านมีอำนาจมีกฎหมายอยู่ในมือก็รีบจัดการเสียก่อน3คือให้กำลังใจตำรวจตระเวนชายแดนทั้งที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่ตอนนี้ และตำรวจที่อยู่บริเวณแนวชายแดนที่ดูแลรักษาบ้านเรือนของพี่น้อง ทำหน้าที่คอยคุ้มกันแนวหลังให้กับทหารที่อยู่แนวหน้ารักษาบ้านเรือนเพราะพี่น้องอพยพออกไปตำรวจไม่ได้อพยพตำรวจกลายเป็นหน้าที่วิ่งตรวจตาชาวบ้านพี่น้องกันอยู่ตรงนั้นนะครับวันนี้สามภารกิจมามอบกำลังใจเป็นหลักนะครับขอบพระคุณครับ อาจารย์ พูดหน่อยไหมเดี๋ยว